If you uh, want to really see something that's sad, take a look at what happened.
อดีตประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ถูกนำตัวออกจากเวทีหาเสียงในบ่ายวันเสาร์ที่เมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย หลังเกิดเหตุเสียงที่คล้ายปืนยิงมาจากฝูงชนครับ ทรัมป์ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะและทีมหาเสียงของเขากล่าวในเวลาต่อมาว่าอดีตผู้นำสหรัฐรายนี้ปลอดภัย ในแถลงการคณะหาเสียงของทรัมป์กล่าวว่าตัวแทนพรรครีพับลิกันผู้นี้ที่กำลังลงแข่งเป็นประธานาธิบดีอีกสมัยได้รับการรักษาที่ศูนย์พยาบาลในพื้นที่ สตีเวนชุงโฆษกของคณะหาเสียงของทรัมป์กล่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์ขอบคุณเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายและเจ้าหน้าที่รับมือเหตุฉุกเฉินสำหรับการทำงานที่รวดเร็วระหว่างเกิดเหตุการณ์ที่ชั่วร้ายนี้ชุงกล่าวว่าเขาปลอดภัยดีและได้รับการตรวจที่ศูนย์การแพทย์ในพื้นที่ ในที่เกิดเหตุฝูงชนได้ยินเสียงดังปะทุหลายครั้งที่คล้ายกับมาจากปืนขนาดเล็กก่อนที่ทรัมป์จะเอามือไปจับที่หน้าของตนและหลบตัวลงมาจากนั้นเจ้าหน้าที่อารักขาล้อมรอบตัวอดีตประธานาธิบดีทรัมป์มีเสียงที่เขาพูดว่าขอผมเก็บรองเท้าของผมหน่อยก่อนที่ทรัมป์จะยืนขึ้น ขณะที่ทรัมป์มีเลือดออกที่หูข้างขวาเขากล่าวซ้ำๆว่าเดี๋ยวก่อนจากนั้นชูกำปั้นขวาขึ้นด้วยท่าทางโกรธซึ่งพุ่งไปยังจุดจุดหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปไม่มาก จากนั้นเขาพูดคำสั้นๆสามครั้งซึ่งน่าจะเป็นคำว่า fight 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 ที่หมายถึงสู้สู้สู้ แอนโทนี กุกไลมีโฆษกของหน่วยอารักขาบุคคลสำคัญหรือ Secret Service กล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าหน่วย Secret Service ได้ดำเนินมาตรการปกป้องความปลอดภัยและท่านอดีตประธานาธิบดีปลอดภัยแล้วเขาบอกด้วยว่าหน่วยงานของเขากำลังดำเนินการสอบสวนหาความจริงและจะเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมในเวลาต่อไปครับ ด้านทำเนียบขาวออกแถลงการว่าประธานาธิบดีโจไบเดนได้รับทราบรายงานเบื้องต้นแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ริชาร์ดโกดิงเจอร์อัยการเขตปกครองบัตเลอร์กล่าวกับสำนักข่าว เอ พี ว่ามือปืนผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตแล้วและมีคนที่ร่วมการฟังปราศัยครั้งนี้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งราย สำหรับปฏิกิริยาจากสมาชิกพรรครีพับลิกันของทรัมป์สมาชิกวุฒิสภา เจ ดี แวนซ์แห่งรัฐโอไฮโอหนึ่งในตัวเต็งที่อาจจะได้เป็นผู้สมัครรองประธานาธิบดีคู่กับทรัมป์เขียนบนแพลตฟอร์ม X ว่าทุกๆคนร่วมกับผมในการส่งคำภาวนาไปยังประธานาธิบดีทรัมป์ของเราและทุกคนที่งานปราศัยหาเสียงผมหวังว่าทุกคนจะปลอดภัย ตัวเต็งในตำแหน่งเดียวกันอีกรายหนึ่งสวมาโกรูบิโอจากรัฐฟลอริดากล่าวผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าพระเจ้าได้คุ้มครองประธานาธิบดีทรัมป์แล้ว ด้านผู้นำเสียงข้างน้อยในวุฒิสภาสวมิชแมคคอนเนลจากรัฐเคนตักกี้กล่าวว่าในคืนนี้ชาวอเมริกันทุกคนรู้สึกขอบคุณกับการทราบข่าวที่ประธานาธิบดีทรัมป์เหมือนว่าจะปลอดภัยแล้วหลังการโจมตีที่เลวร้ายต่อการปราศัยหาเสียงอย่างสันติ แมคคอนเนลกล่าวด้วยว่าการเมืองของเราไม่ให้พื้นที่ต่อความรุนแรง เราขอบคุณการทำงานที่รวดเร็วของเจ้าหน้าที่อารักขาและเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย ผู้นำโลกเริ่มมีถ้อยแถลงหลังจากที่ทราบข่าวแล้วเช่นกันครับ โดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวว่าซาร่าและผมรู้สึกตกใจกับการโจมตีที่เหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ประธานาธิบดีทรัมป์ เราภาวนาให้เขาปลอดภัยและมีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เยี่ยมยุทธสุทธิฉายา วี โอ เอ กรุงวอชิงตัน